ถ้ามาระโกเป็นซีรีส์ที่พวกเราชอบดูกันในทีวีนะครับ บทนี้คงจะเป็นตอนจบของซีซั่นอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นหยิบพระคัมภีร์ของคุณผู้ฟังขึ้นมานะครับ แล้วมาเริ่มกันเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บริบทไบเบิลพอดแคสต์ที่เราจะเจาะลึกพระคัมภีร์และค้นพบความจริงอันเป็นนิรันดร์ผมสวัสดิ์ดาสันทัศน์และวันนี้เราก็มาถึงมาระโกบทที่ 6 กันแล้วครับ เอาละครับทุกคนลองจินตนาการดูว่าพระเยซูได้ทรงเสด็จกลับไปยังบ้านเกิดของพระองค์ที่นาซาเรต คุณผู้ฟังคงคิดว่าคนในบ้านเกิดเนี่ยจะต้อนรับพระองค์อย่างวีรบุรุษเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่เลย พวกเขาพูดกันว่านี่ไม่ใช่ช่างไม้หรอกเหรออันนี้ลูกชายของมารีใช่ไหม แล้วก็ดูสิพี่น้องชายหญิงของเขาก็เราก็รู้จักกันหมด นี่มันก็ไม่ต่างจากการที่มีผู้ชมที่ทำหน้าเบื่อใส่เราเลยนะครับ จนพระเยซูเองก็ทรงตรัสว่าผู้เผยพระวจนะจะขาดคนนับถือก็แต่เฉพาะในบ้านเกิดในหมู่ญาติและในบ้านของตนเอง โหโดนไปเต็มๆเลยนะครับแบบนี้ คุณผู้ฟังครับ ความคุ้นเคยกันเนี่ยมักนำมาซึ่งการดูหมิ่น บ่อยครั้งนะครับที่คนใกล้ชิด ของเราเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากที่สุดก็ได้ นะครับฉะนั้นอย่าท้อใจไปนะครับถ้าคนของเราเองไม่เห็นศักยภาพของเรา ก็ให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในแผนการของพระเจ้าต่อไป ในข้อต่อมานะครับพระเยซูทรงส่งสาวก12คนนะครับออกไปทำพันธกิจครั้งแรกนะครับพระองค์ให้คำแนะนำการเดินทางที่น่าสนใจทีเดียวนะครับพระองค์บอกพวกเขาว่า ไม่ต้องนำสิ่งใดติดตัวไปในการเดินทางนอกจากไม้เท้า ไม่ต้องเอาอาหารย่ามหรือเงินติดตัวไปนะครับอันนี้พูดไว้ใน บทที่6ข้อที่8นะครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการนะครับว่าคุณผู้ฟังเนี่ยไปเที่ยวโดย มีแค่ไม้เท้าอันเดียวติดตัวไป นะครับก็ <laughs> ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับในการหาของกิน <laughs> แต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับสิ่งที่พระเยซูต้องการจะสอนก็คือให้พวกเขาเนี่ยพึ่งพาพระเจ้าในทุกสิ่ง เราต้องก้าวออกไปด้วยความเชื่อนะครับแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้า วางใจว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จัดเตรียมให้เองนะครับแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ก็ตาม ทีนี้เรื่องราวก็เริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับเรามาถึงฉากย้อนอดีตไปนะครับของ กษัตริย์เฮโรดนะครับแล้วก็ยอห์นผู้ให้บัพติศมา เฮโรดนะครับตอนนั้นเนี่ยจัดงานวันเกิดใหญ่โตนะครับแล้วก็ในงานเนี่ยมีลูกเลี้ยงนะครับ ลูกสาวนะครับแต่ว่าเป็นลูกเลี้ยงของเขาเนี่ยเต้นรำให้ชม เขาชอบใจมากนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการเลยนะครับ เธอจึง ใช้โอกาสนี้นะครับขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นรางวัลนะครับ เฮโรดนะครับฟังแบบนั้นแล้วก็ลำบากใจนะครับแต่แม้ว่าจะลำบากใจแต่ก็จำต้องยอมทำตามคำของตนที่ เอ่ยไปแล้วนะครับ อยู่ในข้อที่21ถึงข้อที่28นะครับ ยอห์นผู้ให้บัพติศมานะครับได้ยืนหยัดเพื่อความจริงจนวินาทีสุดท้าย แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของท่านก็ตามนะครับท่านก็ยอมนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังครับเราถูกเรียกให้ยืนหยัด มั่นคงในความเชื่อของเรา ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามในชีวิต ทีนี้กลับมาที่พระเยซูกันนะครับ อัครทูตเดินทางกลับมาจากงานที่พระองค์ส่งให้ไปทำนะครับ พวกเขาทั้งตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในทริปนั้นนะครับแต่ก็เหนื่อยล้านะครับจากงานนั้น พระเยซูทรงห่วงใยพวกเขานะครับจึงบอกให้พวกเขานะครับไปหาที่เงียบสงบพักกันซะก่อนนะครับจะได้หายเหนื่อย แต่ฝูงชนนะครับดันได้ยินข่าวนะครับก็พากันตามไปหาพระองค์ และพระองค์นะครับพอเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารพวกเขาจึงเริ่ม สอนพวกเขาเพราะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงนะครับ จากนั้น การอัศจรรย์ที่พวกเราคริสเตียนน่าจะได้ยินกันบ่อยนะครับ นั่นก็คือการเลี้ยงคน 5,000 คนด้วยขนมปังเพียง 5 ก้อนและปลา2ตัวนะครับ พระเยซูแสดงให้เราเห็นถึงความสำคัญของความเมตตากรุณา พระองค์ทรงตอบสนองทั้งความต้องการฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายร่างกายของมนุษย์ได้นะครับให้พวกเราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าสามารถที่จะทวีคูณสิ่งเล็กน้อยที่เรามีที่เราถวายให้กับพระองค์เนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราได้ พี่น้องครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากงานเลี้ยงวันนั้นนะครับพระเยซูได้ส่งสาวกลงเรือออกไปนำหน้าไปก่อนนะครับขณะที่พระองค์ขึ้นไปอธิษฐานบนภูเขาเพียงลำพังในคืนนั้น พออธิษฐานเสร็จนะครับพระองค์ก็เสด็จดำเนินไปบนน้ำไปหาพวกสาวกขณะที่พวกเขากำลังแล่นเรือไปบนทะเลนะครับ สาวกเห็นแบบนั้นก็พากันตกใจสิครับ คนที่ไหนจะมาเดินบนทะเลแบบนั้นในเวลากลางค่ำกลางคืนแบบนั้นได้คนที่ไหนนะครับจะมาเดินบนทะเลแบบนั้นได้นะครับใครเห็นก็ต้องคิดว่าเป็นผีแน่ๆนะครับแต่พระเยซูตรัสบอกพวกเขาว่าเข้มแข็งไว้นี่เราเอง อย่ากลัวเลยนะครับในข้อที่50นี่คือพระเยซูของแท้นะครับของแท้เหมือนกับเพลงดัง ในบ้านเรานะครับนี่ของแท้ๆเลยนะครับพระองค์ทรงปรากฏตัวกลางพายุได้แบบชิลๆเลยทีเดียว พระเยซูทรงอยู่กับเรา แม้ในพายุ ในชีวิตของเรา แม้เมื่อเรากลัวและจำพระองค์ไม่ได้ พระองค์ก็อยู่ที่นั่นและบอกเราว่า ไม่ต้องกลัวนะ ท่านผู้ฟังครับบทนี้เป็นบทที่ยอดเยี่ยมมากๆอีกบทหนึ่งเลยนะครับเริ่มตั้งแต่การถูกปฏิเสธในบ้านเกิดของพระเยซูการเดินทางไปทำพันธกิจของเหล่าสาวกไปจนถึงอาหารอัศจรรย์จากพระเจ้า และการเดินบนน้ำของพระเยซูคริสต์ มาระโกบทที่6นะครับมีทุกอย่าง ขอบคุณท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการบริบทไบเบิล ถ้าคุณผู้ฟังชอบตอนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับมาระโกบทที่7ท่านผู้ฟังครับพระเยซูอยู่กับคุณผู้ฟังในทุกพายุ และพระองค์ทรงสามารถเปลี่ยนสิ่งที่เล็กน้อย ที่พวกเราถวายให้พระองค์เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ